นี่ครับ ร้านคาเฟ่ดังถึงขั้นโอดเนี่ยบอก นี่ ทั้งวันเนี่ยขายได้โต๊ะเดียวเลย นะคอหลอกแคแลเลยโต๊ะเดียวเลย เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่านี่ นะเขาก็ถ่ายให้ดูร้านเขานะครับนี่เป็นร้านคาเฟ่ดังเลยนะโอ้โห เป็นคาเฟ่ที่แบบว่า ทำอย่างดีอ่ะนะเปิดมาบอกขายได้โต๊ะเดียว นี่เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า โอ้ดูสิครับนี่ขนาดร้านคาเฟ่นะ ขายได้โต๊ะเดียวทั้งวันขายได้โต๊ะเดียว แล้วมันจะไป ได้กำไรอะไรเพราะมันก็ขาดทุนยับไปสินะไหนจะค่าลูกน้องค่าอะไรต่างๆวันหนึ่งขายได้โต๊ะเดียวอย่างเงี้ย นะมันจะได้สักกี่บาท นะครับ โอ้โหดูสิฮะรันทดจริงๆนะชีวิตรันทดรันทด นะเจออีอุ้งอิงหลอกเข้าไปเป็นไงล่ะ <laughs> มันไม่ได้ผิดที่ว่าร้านค้าเนี่ยไม่ได้ทำผิดอะไรหรอกครับ มันผิดที่อีอุ้งอิงมันมาหลอกลวงประชาชนนั่นแหละ นะ มันผิดที่รัฐบาลครับตอนเนี้ย ถ้ารัฐบาลเนี่ยนะ เลือกกันมาเนี่ยมีนโยบายที่มัน ให้ประชาชนได้แบบอย่างคนละครึ่งอย่างเงี้ยพูดง่ายๆมันก็จะขายได้ไงร้านค้าก็จะขายได้มีโครงการเที่ยวด้วยกันมีโครงการ นะเงินลุงตู่เนี่ยนะครับ ร้านมันก็จะขายได้บ้างอย่าง นะ แต่ตอนนี้เนี่ยคือแบบ ประชาชนก็จะอดตายกันอยู่แล้วตอนเนี้ย นะมันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละครับสภาพ ถามว่าใครผิดก็ จะเกี่ยวกับประชาชนด้วยไหมประชาชนไม่ได้ผิดหรอกครับประชาชนโดนหลอก นะประชาชนโดนหลอก ถามว่าประชาชนเนี่ยนะ ยอมให้หลอกหลอกซ้ำหลอกซากเนี่ยนะ เลือกกันเข้ามาอีกเนี่ยนะครับ เดี๋ยว สมัยหน้าก็นะตาไม่สว่างก็เลือกกันเข้ามาอีกแทนที่จะเลือกลุงตู่ ใช่ไหม ถ้าเลือกลุงตู่ป่านนี้ลุงตู่ก็ไม่ต้องไปเป็นองคมนตรีแล้วนะครับลุงตู่ก็มาเป็นรัฐบาลต่อลุงตู่ก็เป็นนายกต่อ แต่พอมาหาเสียงเนี่ยนะอีอุ้งอิงเนี่ยมันหลอกประชาชนเก่งเก่ง นะครับประชาชนก็หลงเชื่อมันเยอะแยะไปหมด นะ ทั้งไอ้พิธาทั้งไอ้นี่แหละนะไอ้พิธานี่ก็หลอกประชาชนเก่งเก่ง นะครับ นะทั้งด้อมส้มด้อมแดงนั่นแหละพอๆกันนั่นแหละ นะครับ หลอกลวงประชาชนนะไอ้ด้อมส้มนี่ก็หลอกลวงประชาชน นะ มีแต่นโยบาย อะไรก็หมายรู้สุดท้ายก็จะมาแก้112นั่นแหละ ใช่ไหม นะครับ ประชาชนก็แห่ ชื่นชมมันเหลือเกินไม่รู้เป็นอะไรนะเพราะมันหล่อนะ ลองไอ้พิธามาเป็นนายกมันก็ไม่ต่างอะไรจากอุ๊งอิ๊งหรอกครับ ไม่ต่างจากอะไรกับเศรษฐาหรอกครับ นะเพราะมัน รัฐบาลไหนไม่มีก็คนละครึ่งก็แย่นะ ถ้าไม่ใช่รัฐบาลลุงตู่นี่คือแย่สุดๆอ่ะ หลอกลวงเป็น18มงกุฎเลยทีเดียวเชียว นะครับพวกนักการเมืองนี่มันหลอกคนเก่ง นะ ร้านค้าไม่ได้ผิดหรอกครับร้านค้าไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกนะ ร้านค้าบอกงงทำอะไรผิดวะมีอยู่โต๊ะเดียวเอง <laughs> โปรโมทก็โปรโมททุกช่องทางนะ TikTok ก็โปรโมทอะไรก็โปรโมทนะ ร้านค้าก็อุตส่าห์ทำอย่างดีนะมีวิวมี ที่นั่งมีอะไรอย่างสวย นะครับ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ